โยนลงน้ำได้ไหม
อันเนี้ย600กว่าขั้นใช่ไหม ทีมเจมใช้เวลา3 นาที
พอแล้วไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้วได้ไหม หัวหน้าทีมยังจะเอาตัวไม่รอดครับตอนนี้
คนชนะมีสิทธิ์สั่งให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้ นี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้เลยเราอยากดูลิงเล่นทราย
เย้
อันนี้เราจะไปไหนครับอะไร
นี่เราจะไปเกาะห้อง
มีกิจกรรมวิ่งขึ้นไป ข้างบนด้วยที่มันเป็นวิว360องศา
ใช่ ที่เราเคยไปถ่ายซีรีส์กัน
บอกเลยว่า
นะครับผม จะเป็นยังไง
กลัว เหนื่อยหน่อยวันนี้
ไปขึ้นเรือกัน
เต็มที่ สู้
เรือมันโค้ง โยนลงน้ำได้ไหม ก่อกวนเก่งมาก
ตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยนะครับผมพร้อมแล้วครับผมที่ทุกคนกำลังจะขึ้นไปเกาะห้องหลังจากเกาะห้องแล้วไปเกาะอะไรลากูนลากูนก็คือเกาะห้องใช่โอเคเจอกันครับ
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่นี่เลยค่ะจุดชมวิวเกาะห้อง360องศาอย่างที่บอกเลยว่านี่คือข่าว360องศาเคยดูไหม
เคยดู
ใช่
360 องศาสวัสดีครับ
360องศา เดี๋ยวเราจะไปปีนกันแน่นอนว่าใครที่ขึ้นไปถึงก่อนคนนั้นชนะแต่คำว่าขึ้นไปถึงก่อนคือไม่ใช่หมายความว่าตัวแทนสีเขียววิ่งขึ้นไปถึงก่อนชนะไม่ใช่นะต้องไปให้ถึงครบทีม
ไม่
ถึงจะเรียกว่าชัยชนะอันเนี้ย600กว่าขั้นใช่ไหม ทีมเจมใช้เวลา3 นาที3 นาทีถึงเหรอเล่นดีไป5 ทีเราหนึ่งทีมเจมนะใช้เวลา3 นาที
3 นาทีถึง
นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งทำใจไม่ต้องไปไหนเลย
ไปก่อนเลยครับ เราต้องให้ลูกทีมไปก่อน
เพิ่งจะขึ้นมาเองครับ เพิ่งจะขึ้นมา เดินกันสิ กันไหม
พอแล้วไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้วได้ไหม มาทวงมันดัง ทุกพลังขึ้น
หนูจะแพ้เกมนี้ไม่ได้นะหนู
ขึ้น
เริ่มจะเป็นลมแล้ว
หัวหน้าทีมอยากจะเอาตัวไม่รอดครับตอนนี้ พี่เจม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
อึ๊บอึ๊บ
โคตรฟิตเลย
สีเขียวมาครบแล้วค่ะ
หนูเคยมา3 รอบแล้วไม่ใช่หรอ
แข่งไงหนูรู้ตัวหรือเปล่าหนูเป็นคนทำให้ทีมแพ้
และแล้วนะครับผมภารกิจของวันนี้เราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าใครชนะ ทีมสีเขียวชนะนะครับผม ตบมือให้เขาหน่อยผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชายหาดนะครับผมบ๊ายบาย
คนชนะมีสิทธิ์สั่งให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้ เอา soft ๆก่อนถ้างั้นอ่ะเอา soft ๆก่อนพี่ปูก่อนดีกว่าพี่ปูเดินท่านี้30 วินาที1 2 3 4พอ โอ้ยน่ารักอ่ะน้องการดีกว่า เมื่อกี้เนี่ย เราอยู่บนเกาะใช่ไหม เมื่อกี้เขามีลิงที่ชายหาดไปแล้ว เราอยากเห็นลิงบนต้นไม้บ้างไหมให้เขาเดินท่าเดียวพี่ปูเลยให้เขาร้องด้วยคราวนี้โอ๊ะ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 อย่างเงี้ยนะแล้วให้เขาไปอยู่ที่ต้นไม้ต้นนู้น
3 นาที
แล้วเขาฮะ3 นาทีโทษนะมึงจะทำซีรีส์อะไรสั้นๆแบบ แต่ว่าของคนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันก่อนนี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้เลยต้องเราอยากดูลิงเล่นทรายเย้ ต้องให้ทุกส่วนบนร่างกายลึกทรายทั้งหมดขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็นี่คือคลิปของ BOYBAND THE SERIES ที่พาเราแบบว่าน้องพี่ๆน้องๆแฟนคลับนะฮะรวมถึงตัวเจมเนี่ยมาตามรอยซีรีส์กันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากมาตามรอยซีรีส์ BOYBAND THE SERIES ก็สามารถมาได้นะคะที่นี่เลยกระบี่นั่นเองนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูคลิปนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝาก BOYBAND THE SERIES ด้วยแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆสองคนด้วยละกันนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดอะไรครับ
กดไลค์กด Subscribe
กดแชร์
แจ้งเตือนด้วยนะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะปิดจบด้วยภาพบรรยากาศของลิงคลุกฝุ่น กูบอกมันน้อยไปมันน้อยไปมากเอาจริงๆนะ
ลงมุดลงพื้นได้ไหม
น้อยไปอ่ะน้อยไปอ่ะ
พอแล้วโอเค ขอบคุณมากครับโอเค
รู้สึกกันยังไงบ้างครับกับกิจกรรมที่ผ่านมา
ดีใจค่ะดีใจมากๆมานี่ก็คือไม่คิดว่าทุกคนจะแบบจะดีทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับทริปนี้นะคะก็คือแบบได้อยู่แบบครอบครัว
ก็เป็นทริปที่สนุกมากครับได้ตามรอยซีรีส์ BOYBAND THE SERIES น้องเจมินกับน้องซูบอมนี่ก็น่ารักมากยังไงก็ขอขอบคุณทางค่าย World Star ที่จัดกิจกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็หวังว่าครั้งต่อไปจะมีกิจกรรมแบบนี้ให้เหล่า FC ได้เข้าร่วมนะครับก็ขอบคุณมากครับ
โห ขอบคุณมากครับดีมากครับ เราก็อยู่ร้านบุฟเฟ่ต์นะครับ
สวัสดีครับผมมื้อนี้เฮาสิตำบักหุ่ง